สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะพามาทดสอบ ว่า ชุดโซลาร์เซลล์ 24 โวลต์ 1,600 วัตต์นะครับ ตู้นี้ที่ผมประกอบขึ้นมา ใช้งานในหอพักนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลาก็ 17 นาฬิกาแล้วนะฮะ ไม่มีแดด แดดชาร์จแผ่วๆ เป็นการ โฟร์ชาร์จแล้วนะฮะ กับแบต UPS ครับ 10 string ครับ 70 แอมป์ ระบบ 24 นี่ครับ ผมมาดูไฟตัวนี้ 25.4 นะครับ เป็นโวลต์สำหรับพร้อมใช้งานนะฮะ ก็ปล่อยชาร์จทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ โดยประมาณ ก็ผมเฉลี่ยไปว่าได้วันละ 5 แอมป์ 7 5 35 ครับ 7 วัน 35 แอมป์ เพราะว่า อันนี้มัน 70 แอมป์ใช่ไหม เราคิดครึ่งเดียวก็ 35 แอมป์ ใช้ครึ่งหนึ่ง 35 แอมป์ครับ วันนี้ผมจะพามาทดสอบนะว่าชุดเนี้ย จะใช้งานกับ โหลดแล้ว จะใช้ได้นานแค่ไหนครับ โหลดที่ผมจะทดสอบก็มี ทีวี 50 นิ้ว ชุดลำโพง soundbar พัดลม 16 นิ้ว ใช้แบตมือถือ แล้วก็อาจจะเพิ่มเครื่องฟอกอากาศด้วยสักเครื่องหนึ่งฮะ ใช้โหลดเยอะๆเลย ดูที่ว่า มันจะดึงออกถึง 35 แอมป์จริงไหม แล้วเวลาเกิดไฟดับจริงๆมันจะใช้งานได้นานแค่ไหนฮะ อันนี้ใช้กับตู้เย็นไม่ได้นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าผมเคยลองเสียบตู้เย็นแล้วตัดเลยฮะ แสดงว่ากำลังของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่ถึงนะ 1,600 วัตต์ ครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เซตข้างในก่อนครับว่าอุปกรณ์ที่ จะนำมาต่อ มีอะไรบ้าง ครับ ตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบเลย เริ่มจากเปิด อินเวอร์เตอร์ก่อนนะฮะ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์แล้ว เบรกเกอร์ฝั่ง AC ก็ on แล้วนะครับ ตู้นี้เปิดระบายอากาศไว้เลย เดี๋ยวตัวนี้จะร้อน ปลั๊กมานี่นะครับ ผมพ่วงปลั๊กมาตรงนี้ก่อน พ่วงปลั๊กมาแล้ว ก็มาเสียบเข้ากับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะมีพัดลม เราเตอร์ มีทีวี 50 นิ้ว ลำโพง soundbar ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชาร์จแบตมือถือ เอาเพิ่มอีกโหลดหนึ่งก็คือเครื่องฟอกอากาศฮะ โอเค เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เปิดทีละอย่างฮะ เริ่มจากเครื่องฟอกอากาศก่อน นี่ครับ เอาเครื่องฟอกอากาศก่อนนะครับ เครื่องฟอกอากาศทำงานแล้วนะครับ ไล่ไปทีละโหลดนะครับ ต่อไปก็ ชาร์จแบตมือถือครับ นี่ครับ เริ่มชาร์จแล้ว นี่ครับ 17 นาฬิกาพอดี ต่อไปก็ ทีวีกับลำโพง soundbar นะครับ แต่อันนี้จะต่อผ่าน UPS ป้องกันไฟดับ ครับ โอเค รันละ แล้วก็เปิด ลำโพง ฮัลโหลแล้วนะครับ ต่อไปก็ทีวีนะครับ ทีวีติดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่
มีบางเรื่องที่ผมไม่เคยรู้จากเบลเหมือนกันนะครับเบลวันนี้ก็มา
ทีวีติดขึ้นมาแล้วฮะ
รู้ในรายการนี้ครับก็ต้องติดตามกันนะครับ
ต่อไปก็พัดลม นี่ครับ ครบแล้วนะครับ โหลดที่เราจะทดสอบ เริ่มแล้วนะครับ 17 นาฬิกาพอดี เดี๋ยวผมเบาเสียงทีวีลงหน่อย
อยากให้เขามีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นรากฐานที่ดีในอนาคต ตั้งแต่เด็กชมเสริมโภชนาการให้เขาด้วย
ช่องไหนดี
Enfagrow A+ ที่มี MFG
เอา 29แล้วกันครับ ดูหนัง
ทีนี้เพื่อนบ้านเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหกลัวจะไม่ปลอดภัยกลัวเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้
ครับ
ไปแจ้งความไว้นะคะแต่ตำรวจก็รับแจ้งแล้วก็บอกว่า
โอเคนะครับเริ่มเวลา 17 นาฬิกานะฮะ
คือต้องไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยตำรวจตอบแบบเนี้ยจะสบายใจได้ยังไงอ่ะ
ตำรวจบอกว่าให้ไปเคลียร์เองไปหาหน่วยงานอื่นเองอย่างนี้เหรอ
ปัญหามันนานมากเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยมาดูที่นี่ โอ้โหดึงโหลดลงไปเยอะเลยครับ จาก 25.0 ฮะตรงนี้ ก่อนที่เราจะมีโหลด โอเค อันนี้ก็ปล่อยไปแล้ว ปล่อยทดสอบไปเลย ส่วนตัวนี้ที่เราดูมัน 25.3 นะครับ ก็เหลือประมาณ 24.7 ผมเซตต่ำตัดไว้ที่ 23 โวลต์นะฮะ ที่23 โวลต์มันจะตัดด้วยอัตโนมัติฮะ เดี๋ยวเราจะ test เป็น 2 เคส ก็คือ สมมติว่าได้สัก 2 ชั่วโมง ผมก็อาจจะหยุดการ test เนี่ย เพราะว่าถือว่าได้เวลาตามที่ผมพอใจแล้ว 2 ชั่วโมงเนี่ยผมถือว่าโอเคมาก ถ้าไฟดับ 2 ชั่วโมงผมก็ยัง ใช้ชีวิต ต่อไปได้โดยปกติ มีไฟใช้ปกตินะครับ ส่วน ถ้าเกิด มันตัดที่ 23 โวลต์เมื่อไหร่ฮะ ผมก็จะหยุดการ test เหมือนกัน ก็คือเป็นแบ่งเป็น 2 กรณีอย่างนี้นะฮะ โอเค เรามาเริ่มทำการทดสอบพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็น ชั่วโมงกว่านะครับ โหลดก็ยังเท่าเดิมนะ ยังดำเนินการได้ 17 18:07 แล้ว ทีวี ลำโพง soundbar ชาร์จแบต เครื่องฟอกอากาศ แล้วก็พัดลม ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ
ชมอยากให้เขามีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นรากฐานที่ดีในอนาคต ตั้งแต่เด็กชมเสริมโภชนาการให้เขาด้วย e n f a Pro B+ ที่มี
เดี๋ยวไปดู ชุด control บ้างเป็นยังไงบ้าง ครับ 23.7.8.9 นะครับ สวิงอยู่ 3 จุด โอ้อินเวอร์เตอร์นี่ร้อนมากนะ ร้อนจีเลยนะ โหลดเยอะ 1 ชั่วโมงผ่านไปครับ ก็ครึ่งทางของการทดสอบแล้ว ก็ยังได้อยู่ อันนี้ก็ ไอ้โวลต์มิเตอร์ตัวนี้ผมต่อตรงมาจากแบตเลยนะ คือฟ้อง บอกว่าแบตมี 24.3 โวลต์นะ อันนี้ต่อตรงมาจากแบตเลย ส่วนตัวนี้เป็นของต่ำตัดนะ ของต่ำตัดกับของ หน้าจอนี้ใกล้เคียงกันนะ โอเคครับ ผ่านมา 1 ชั่วโมงนะครับ ยังดำเนิน การต่อไปได้ฮะ เรามาลุ้นอีกทีว่า 2 ชั่วโมงจะได้ไหม 1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปครับ อินเวอร์เตอร์ร้อนมากนะครับ ผมหาพัดลม USB เล็กๆ มาช่วยระบายความร้อนให้เขานิดนึงครับ เดี๋ยว จะน็อกซะก่อน จะไม่ทดสอบไม่เสร็จจะน็อกซะก่อนนะ อันนี้พอดีผมต่อพัดลมนี้ให้มันกินไฟจากแผงครับ พอแผงไม่มีไฟแล้วมันก็เลยดับไปนะ ผมลองคำนวณโหลดดูคร่าวๆนะครับ ที่ผ่านมาที่อุปกรณ์ที่เอามาโหลดนะ เกือบๆ 10 แอมป์ได้นะ หรือจะอาจจะประมาณ 10 แอมป์ 11 แอมป์ได้นะ สมมุติว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ผมคำนวณนะครับ ก็คือ เรา มีแบตเตอรี่ 70 แอมป์ สมมติว่ามันเต็มนะ เราใช้ได้ครึ่งหนึ่งก็คือ 35 แอมป์ ถ้าโหลดที่ผมทดสอบนี้มันกินไฟทั้งหมด 12 แอมป์ 2 ชั่วโมงก็ 24 ก็น่าจะได้นะฮะ ก็เป็นจริงตามที่เราคำนวณไว้นะ ถ้าเกิดมันได้ 2 ชั่วโมงจริงๆ แต่ตอนนี้จะถึงไหม ตอนนี้ก็ 24.2 อันนี้ 23.7 อันนี้ถ้าไปถึงต่ำตัดนี้ลงไปถึง 23 ก็ตัดแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังได้อยู่ ผ่านมาชั่วโมงครึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ทุ่มครึ่งแล้วครับ เลยกำหนดที่เราจะทดสอบมาครึ่งชั่วโมงแล้ว อุปกรณ์ที่เราทดสอบก็ ยังสามารถใช้งานได้ฮะ สไปเดอร์แมนด้วยครับ ช่อง 29 No Way Home มอเตอร์ พัดลมครับ ชั่วโมงครึ่งครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ได้เยอะ แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ร้อนมาก เปิดพัดลมช่วยก็ดีขึ้นมาหน่อยครับ อุ่นๆ เนี่ยครับ ใกล้จะตัดแล้วนะ ก็ประมาณ 23 จุด ลงไป 23.2.1 แล้วเมื่อกี้ ก็ผลการทดสอบสำหรับผมถือว่าน่าพอใจนะครับ 2 ชั่วโมงครึ่ง ก็ใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ขนาดนี้ผมถือว่าโอเค สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากลองใช้งานบ้างครับ วันนี้ผมมาเป็นแนวทางให้นะ ผมว่าถ้าจะใช้งานจริงจังควรจะเริ่มต้นที่ระบบ 24 นะ เพราะมันสามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าในภายในบ้านเราได้จริงครับ 12 ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ว่ากินกระแสเยอะครับ 24 ก็จะกินกระแส ลดลงไปอีก อย่างเช่นเปิดพัดลมครับ กิน 4 แอมป์นะครับ ถ้าเป็นระบบ 24 ก็กิน 2 แอมป์ก็จะหารกันไปอย่างเงี้ย ก็อยากจะทดสอบพวกตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ผมว่าพลังงานมันค่อนข้างจะได้นะครับ หลังจากที่เพิ่มแบตเตอรี่มาเป็น 70 แอมป์ แต่อินเวอร์เตอร์เราไม่ถึงฮะ เดี๋ยวไปหาอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวไปเอาอินเวอร์เตอร์ที่บ้านมาฮะ เอามา ตัว 3,000 วัตต์ เดี๋ยวเอามาทดสอบ ตู้เย็น กับเครื่องซักผ้าฮะ ใน EP ต่อไปฮะ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ โอเค การทดสอบในครั้งนี้นะครับ ผมไม่ได้ปิดเครื่องเลยนะฮะ ไม่ได้ปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อจะให้มันได้โหลดนานขึ้นนะฮะ อันนี้คือทดสอบแบบ จริงๆเลยทดสอบให้ดู ผลที่ได้เป็นอย่างนี้จริงๆครับ ผมว่าพลังงานนี้ เสียอย่างเดียวมันต้องใช้เวลาชาร์จแบตนานหน่อย <laughs> ประมาณอาทิตย์กว่า ถ้าเกิด ไม่ค่อยมีแดดอย่างเงี้ย หน้าฝนเงี้ย ก็อยากทดสอบนะ ตู้เย็นนะ กับเครื่องซักผ้านะ ใน วิดีโอต่อๆไปฝากติดตามผมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ